สวัสดีครับ ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับกับ Avalanche Exia นะครับ งานค่าย TT นะ ตัวนี้เป็นสเกล HG นะครับ HG 1:100 นะครับ ไม่ใช่ MG นะ สัดส่วนเนี่ย ผมมองว่ามันสมส่วนนะ ไม่ขี้เหร่เลย แล้วก็ ตัวเนี้ย คุณสามารถประกอบเป็นExia ร่างธรรมดาได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูแผงเรามาดู part ที่เหลือจากแผงก่อนนะครับ ที่ผมบอกว่าประกอบเป็น Exia ร่างธรรมดาได้เนี่ย คุณสามารถเปลี่ยนหัวไหล่นะ ตรงนี้ เป็น part เดิมนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมเอา Exia ร่างธรรมดามาอยู่ข้างๆกันเลย นี่ดูข้างๆเปรียบเทียบกันนะครับ ประมาณนี้นะ หัวไหล่เนี่ย นะครับ แต่ก็ ลูกเล่นก็ตามภาษา HG นะครับ อันนี้ที่เป็นส่วนหลังนะครับที่ใส่ GN Right ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นช่วงน่องนะครับ เพราะว่าของตัว Avalanche จะใส่ part อีกแบบหนึ่งนะ โล่นะครับ ฟอร์มนี้ไม่ได้ใช้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น กระโปรงหน้านะครับ ฟอร์มนี้ก็ไม่ได้ใช้เหมือนกัน ตรงนี้นะครับ แล้วก็กล่องนี้อีกแป๊บหนึ่งเคลียร์ให้หมดก่อน ตรงนี้เป็น part หน้าอกนะครับ ของร่างนี้จะเป็นแบบนี้นะ อันนี้เป็นร่างเดิม ครับ เปรียบเทียบกับ Exia ตัวปกตินะครับ โอเค ออกก่อน ปึ๊บ กล่องนี้ให้มือมา2แบบนะครับ เป็นมือที่กำตายตัวกับมือที่แบลักษณะนี้นะครับ Beam Saber นะครับ ยาว2อัน อยู่กับหุ่นตัวหนึ่งนะ อย่างนี้นะครับ แล้วก็สั้นนะครับ2อัน อยู่กับหุ่นนั้นนะครับ อันนี้ผมขึ้น Action Base อยู่นะ ตัวนี้ ยินด้วยตัวเองได้นะ ขาแข็งแรงนะครับ ผมว่าดีกว่า MG บางตัวที่ยิน ไม่ได้ด้วยนะ นะครับ ราคาไม่แพงนะ ประมาณนี้นะครับ ขออนุญาตขยับกล้องนิดนึง ครับ part อาวุธที่ให้มานะครับ อันนี้ เป็นดาบอันนี้นะ แล้วก็ดาบอันนี้นะครับ วิธีติด ใช้ตรงนี้นะครับ ส่วนนี้ ติดกับตรงนี้นะครับ โอเค แล้วก็เป็น ดาบที่ติดกับแขนนะครับ ต้องย้ำนะ งานก็คุณภาพ HG นะครับ แค่ว่าสเกลมันใหญ่ขึ้น เดี๋ยวผมถอดดาบก่อน แขนขยับได้ขนาดนี้แป๊บนึงนะครับ หลุดหลุดเด้งเด้ง กระโปรงตรงนี้ติดตรงนี้นะครับ อาจจะหลุดหน่อย ถ้าไม่ไปโดนมันก็แน่นอยู่ครับ แขนประมาณนี้นะครับ ทั้งสองข้าง ขาเตะได้ขนาดนี้นะ งอได้ประมาณนี้ ข้อเท้าประมาณนี้นะครับ โอเค part ก็อย่างที่บอกนะครับ ร่างนี้เป็นแบบนี้ สีสันไม่แย่นะครับ สติกเกอร์ที่ให้มา ผมว่าดีด้วยนะ พอดีกับ ช่วงที่ต้องติดนะครับ ไม่ตัดแหว่งจนเกินไป เพราะว่างานจีนบางตัวเนี่ย สติกเกอร์ตัดแหว่งนะครับ หลักๆก็ประมาณนี้นะครับ Celestial Being นะครับ คอได้ หัวหันได้ประมาณนี้นะ เพราะว่ามันติดดีไซน์นะครับ ประมาณนี้ part อาวุธอย่างที่บอกนะครับ แล้วก็ด้ามมีที่ติดตรงนี้อีก2อัน ด้ามดาบ Beam Saber เนี่ยมาเป็น4อันนะครับ แล้วก็ดาบใหญ่ติดแขน1อัน ดาบใหญ่ อีกอันนึง แล้วก็ดาบสั้นอีกอันนึงนะครับ โอเค ประมาณนี้นะ ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่ามันคุ้มนะครับ รู้สึกตอนนี้ ถ้าหาซื้อได้ทั่วไปบน แอปออนไลน์นะครับ อยู่ประมาณ 390 490 แล้วแต่ร้านนะครับ มันสว่างไปไหม ประมาณนี้นะกันนะครับ อันนี้ผมเปรียบเทียบกับ งานแท้นะ ผมถอดก่อน ประมาณนี้ อันนี้ MG นะครับ อันนี้ HG แจ๋วเลย ยืนคู่กันนี่เท่เลย เป็นทางเลือกนะครับ ไม่ได้สนับสนุนว่าทุกคนจะต้องเล่นของก๊อปนะครับ แต่ผมก็เผื่อบางคนอยากเอามาทำสีหรือว่า ไม่แพง ในราคา HG เนี่ย390 หรือ 490 เนี่ย เผลอๆซื้อตัวอื่นได้ตัวนิดเดียวเอง อันนี้ตัวเท่า MG เลย1สเกล1:100เลยตัวเบ้อเร่อเลย แล้วก็เต็มไม้เต็มมือด้วยนะ ส่วนตัวผมว่ามันโอเคนะ ถ้าจะหามาสะสมหรือว่าจะหามาเล่นนะครับ ผมเก็บก่อน เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะ ถ่าย pose ถ่ายท่า action ให้นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ก็ ถ้า pose หลักก็ประมาณนี้เนาะ ถ้า pose อื่นเดี๋ยวท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวจะลอง action แล้วก็ถ่ายให้นะครับว่าได้ประมาณไหนนะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมว่า ตัวนี้เป็นตัวที่คุ้มค่าราคาเงินที่เสียไปอีกตัวหนึ่งนะ แต่อยู่ในระดับ HG นะครับ แต่เป็น HG 1:100 ก็คือการประกอบเป็น HG ทั่วไปนี่นะครับ แต่ว่าได้ขนาดไซส์ใหญ่ ราคาเนี่ยเท่ากับ HG ธรรมดาเลย ส่วนตัวว่าผมว่ามันคุ้มนะ คนที่จะเอามาทำสีนะครับ หัดทำสีหรือว่า อยากประกอบตัวใหญ่ แต่ไม่อยากต่อ MG ไม่อยากต่ออะไรที่มันซับซ้อนเนี่ย ตัวนี้ผมว่า work เลยแจ๋วเลยนะครับ ก็เป็นงานทางเลือกนะ ไม่ได้สนับสนุนให้ทุกคนเล่น ของผิดลิขสิทธิ์นะครับ แต่ก็เป็นทางเลือกสำหรับคนที่ อยากเก็บอยากหามาใช้นะครับ สำหรับตัวนี้ผมคงต้องจบการรีวิวไว้แค่นี้นะ ก็ตัวต่อไปเนี่ย ผมจะ น่าจะได้รีวิว Fast แล้วนะครับแฟสนะครับแฟสกันดั้มนะ น่าจะได้รีวิวแล้ว เดี๋ยวเสร็จจากตัวนี้จะต่อตัวนั้นแล้ว แล้วก็วีด้านะครับ ที่ได้เปิดกล่องพร้อมกันไปเนี่ย จากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปเปิดกล่องที่ว่า เปิดกล่องแฟสของ AA Model นะครับ แล้วก็เปิดกล่องนี้ Avalanche Exia นะครับของ TT แล้วก็ Vida TT ตัวเนี้ย Vida ผมตั้งใจว่าผมจะรีวิวพร้อมกับ งาน Iron Blood ของค่าย TT นะครับ ที่มีอีกประมาณ 4-5 กล่อง อาจจะ มัดรวมกันทีเดียวเลยนะครับเผื่อสำหรับเป็นตัวเลือกนะเป็น เขาเรียกไงอ่ะ เป็น choice นะครับ ให้หลายๆคนเนี่ยมาลองไล่ดูว่าตัวไหนในค่ายของ TT เนี่ยที่เป็น Iron Blood เนี่ยน่าเก็บไหมน่าเอามาใช้ไหมน่าเอามาทำสีไหมหรือว่า สำหรับบางคนที่แม้จะต่อเสร็จแล้วไม่ทำอะไรเลยเนี่ย มันดูโอเคหรือเปล่า เดี๋ยวอีกตัวนั้นผมจะทำแยกไปนะครับ ก็อาจจะใช้เวลาอีกนิดนึงนะครับ เพราะต้องต่อหลายตัว สำหรับตัวนี้คงต้อง ลากันแค่นี้นะครับ ฝากรบกวนทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจนะครับในการทำช่องต่อไป ถ้าคลิปที่ผมทำมีประโยชน์ ใช้ในการตัดสินใจใครหลายๆคนก็ต้องขอบคุณมากเลยนะครับ โอเคนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ